สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนะครับซึ่งมีพระอาจารย์อัมพรอาภัสโรเป็นประธานที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนะครับเราจะไปชมพุทธสถานสถานที่เป็นสัพยะเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมโดยดรสัมพันธ์จันดำขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบล ตะเคียนทองบ้านท่าอุดมนะครับก็เป็น สถานปฏิบัติธรรมนะครับเครือข่ายของวัดตะเคียนทองนะครับตรงนี้ก็มีพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่นะครับแล้วก็เป็นต้นตะเคียนหมื่นกว่าต้นนะครับก็ปลูกมาอายุประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ถือเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นนะครับแล้วก็ ไว้รองรับ ผู้สนใจในธรรมทั้งหลายนะครับเดี๋ยวจะได้พาไปชมตามจุดต่างๆแล้วก็ การที่จะเข้ามาติดต่อเพื่อที่จะ ร่วมปฏิบัติธรรมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองในลำดับต่อไปครับ จุดนี้จะเห็นป้ายแดนศีลถิ่นธรรมนะครับก็หมายถึงว่าเมื่อเราเข้ามาในอาณาบริเวณของศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองตรงนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับศาลาสีเขียวด้านหลังเป็นหอฉันนะครับเรียกว่าศาลาเมตตาคุณอรุณยิ้มนะครับเราทำศาสนพิธีในวันพระหรือว่าในวันธรรมดาที่ไม่มีกิจกรรมอะไรก็จะพระคุณเจ้าก็จะมาพิจารณารับอาหารบิณฑบาตที่ศาลานี้นะครับแล้วก็ศาลาไม้ด้านหลังก็เป็นศาลาไม้หลังแรกในสมัยก่อนเลยนะครับคำว่าแดนศีลถิ่นธรรมก็จะเป็นปฏิปทาของพระเดชพระคุณพระราชสิทธาจารย์หลวงปู่ทองใบประภัสโรนะครับประธานสงฆ์ที่วัดนาหลวงอภิญญาเทสิตธรรมตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเมื่อประมาณปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ท่านได้ส่งคณะพระธุดงค์นะครับเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วทุกภูมิภาคของประเทศแล้วก็มีพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งได้จาริกมาทางจังหวัดจันทบุรีเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็ได้มา ปักกลดเพื่อปฏิบัติธรรมที่สวนป่าตะเคียนทองแห่งนี้ในวันนั้นแล้วท่านก็ได้ มาตรวจเยี่ยมพระธุดงค์นะท่านก็เห็นว่ามีความเหมาะสมนะครับที่จะสร้างเป็นแดนศีลถิ่นธรรมเพื่อที่จะใช้ในการรองรับพุทธศาสนิกชนผู้สนใจในธรรมทั้งในเรื่องของการให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนาท่ามกลางสถานที่ที่สัปปายะเต็มไปด้วยแมกไม้ความร่มรื่นนะครับเข้ามาแล้วเราก็จะได้รับความร่มเย็นและที่สำคัญที่นี่มีความสงบแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่จะให้คำแนะนำปรึกษานะครับในเรื่องของการ เรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้คือลานธรรมที่มีต้นไทรใหญ่ นะครับในสมัยก่อนที่พระธุดงค์จรจาริกมาในครั้งแรกก็มาปักกลดแล้วก็แสดงธรรมตรงนี้แต่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นลานเตี้ยๆเรียบๆนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยแมกไม้ก็แผ้วถางเพื่อที่จะให้ นั่งทำศาสนพิธีกันได้ในเบื้องต้นแล้วตรงนี้นี่เองนะครับที่ ท่าน อาจารย์ดำหรือว่าพระธวัชชัยหรือตอนนี้คือท่านพระครูสุธรรมวิริยะลังการเจ้าอาวาสวัดตะเคียนทองได้มอบสถานที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้ พระเดชพระคุณพระราชสิทธาจารย์หรือหลวงปู่ทองใบได้ส่งพระมาพัฒนาให้เป็นศาสนสถานเพื่อรองรับผู้สนใจที่จะแสวงบุญแล้วก็มาปฏิบัติธรรมเรียนรู้พระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วต่อมาเมื่อมีการพัฒนาเกิดขึ้นก็มีการปลูกต้นไม้นะครับต้นไทรต่างๆตรงนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมก็ทอดผ้าป่าต้นไม้ในงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์คนมาซื้อต้นไม้กลับบ้านซื้อถวายวัดด้วยผมก็เอามาปลูกให้ต่อจากตะเคียนที่ปลูกมาแล้วก่อนหน้านั้นนะครับก็โตใหญ่ขนาดนี้แล้วท่านพระอาจารย์อัมพรอาภัสโรนะครับผู้ เป็นประธานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านก็ได้ดำริที่จะสร้างพระพุทธรูปเป็นพระประธานปาง แสดงปฐมเทศนาพระองค์ใหญ่องค์นี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใน วันที่อากาศแจ่มใสไม่มีอะไรศาสนพิธีเราก็จะมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิกันในลานนี้ได้นอกจากที่จะปฏิบัติภายในอาคารเพราะฉะนั้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเราก็ พัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของอาคารสถานที่ในเรื่องของศาสนพิธีที่ทำให้เกิดความกระชับเรียบง่ายเราท่านทั้งหลายว่ากันเองครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นขอศีล ถวายสังฆทานไม่ต้องมีการนำกันเพราะเราท่านทั้งหลายก็รู้กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถือเป็นการฝึกฝนตนเองในการที่จะทำศาสนพิธีให้ได้เบ็ดเสร็จด้วยตัวของท่านเองนะครับเราเป็นชาวพุทธทั้งทีอย่าให้เสียทีว่าเป็นชาวพุทธแต่ชื่อนะครับเราไหว้พระสวดมนต์รับศีลอะไรของเราเองได้อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้แต่ถ้าท่านมีเวลานะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองกำลังสร้างศาลาสัมมาวิหารเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมผมว่าถ้าเราท่านทั้งหลายที่สร้างทานบารมีไปทอดกฐินผ้าป่าที่ไหนก็แล้วแต่แต่ศาลาสัมมาวิหารยังสร้างไม่แล้วเสร็จเสียงอาจจะแทรกในขณะที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นี้นะครับเพราะว่า สร้างมาก็หลายปีแล้วแต่การปฏิบัติธรรมในการจัดคอร์สนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำเดือนทุกวันเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนนะครับเราก็จะได้มาสร้างบารมีร่วมกันนะครับ ครับการพัฒนาสถานที่แห่งนี้เพื่อให้เป็นแดนศีลถิ่นธรรมตามปฏิปทาของหลวงปู่ทองใบที่เราได้ชมป้ายไปนะครับเรามีการพัฒนาก่อสร้างสถานที่เพื่อรองรับผู้แสวงบุญเป็นประการที่หนึ่งแน่นอนให้สะดวกสบายในการที่จะขวนขวายศึกษาธรรมะแต่ท่ามกลางการพัฒนาก็มีการควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อย่างเช่นต้นไทรขนาดใหญ่ที่ลานธรรมแล้วก็หลังผมตรงนี้นะครับเป็นต้นยางนานะครับสองต้นอันนี้ ก็ เจ็ดแปดสิบ ปีอายุนะครับหลวงพ่อเพชรเจ้าวาดวัดตะกันวัดตะเคียนทองในสมัยนั้นท่านได้บอกกับลูกหลานว่าสองต้นนี้ให้อนุรักษ์เอาไว้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับก็อยู่มาจนสูงใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นไม้ หลักประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองครับ ตรงจุดนี้ก็คือ จุดที่มีต้นตะเคียนคู่นะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นก็เหลือต้นเดียวแล้วนะครับเมื่อปลายปี ที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ถูกฟ้าผ่าลงมาหนึ่งต้นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโน้นหาไม้ทำเรือของสมเด็จพระเจ้าตากเพราะด้านหลังเป็นแม่น้ำจันทบุรีนะครับก็เป็น ต้นแม่น้ำจันทบุรีตรงนี้แต่ว่าพอสอบถามกันมาจริงๆแล้วคนอายุ หกเจ็ดสิบ เขาบอกว่าเขาเกิดมาต้นตะเคียนตรงนี้ถูกปลูกแล้วโดยพระอาจารย์สมสมัยนั้นพระอาจารย์สมก็เป็นพระลูกวัดที่วัดตะเคียนทองเนี่ยครับ เจ็บป่วยมารักษาหมอพื้นบ้านอยู่ฝั่งคลองกระโน้นแล้วก็มาตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นวัดเก่าท่านก็เลยพัฒนาแล้วปลูกตะเคียนสองต้นนี้เอาไว้อายุก็น่าจะสัก หกเจ็ดสิบ ปีนะครับต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว ต้นตะเคียนอีกต้นหนึ่งที่โดนฟ้าผ่าก็ได้เอาไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆภายในศาลาสัมมาวิหารเดี๋ยวจะพาไปชมครับ ครับธรรมจักรก็เป็นสัญลักษณ์ในการขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองก็ได้ประดิษฐานธรรมจักรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั่นก็หมายความว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองซึ่งเป็นแดนศีลถิ่นธรรมของจังหวัดจันทบุรีได้ขับเคลื่อนกงล้อของธรรมจักรเพื่อการพัฒนา ศาสพุทธศาสนิกชนและศาสนสถานรองรับผู้ปฏิบัติธรรมเป็นลำดับต่อไป ตอนนี้เราอยู่ในศาลาสัมมาวิหารนะครับซึ่งเป็น ศาลาหลังใหญ่ซึ่งกำลังก่อสร้างอันนี้เป็นด้านล่างนะครับก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่เราก็ใช้ในการสร้างประโยชน์ในเรื่องของการสืบสานพระพุทธศาสนาเป็นลำดับที่ผมยืนอยู่ข้างพระพุทธรูปสององค์นี้อย่างที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายไปในตอนแรกว่าจากต้นตะเคียนคู่มีอยู่สองต้นแล้วก็มีต้นหนึ่งถูกฟ้าผ่าก็ได้นำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปตรงนี้เป็นพระปางนาคปรกนะครับทั้งสองรูปแล้วก็เป็นพระปางปรินิพพานแล้วก็ปางประธานพรปางเปิดโลกยังเหลืออยู่อีกท่อนหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าจะแกะเป็นอะไรก็ได้ไม้เยอะแยะแล้วก็เป็นไม้ที่ดีแกะออกมาด้วยช่าง ทางภาคเหนือนะครับอันนี้ทำมือทั้งหมดนะครับแกะองค์หนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์สิบกว่าวันประมาณนี้ผมก็จะพูดถึงศาลาสัมมาวิหารแห่งนี้ต่อไปนะครับว่าเราได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรมมาเข้าปีที่สามแล้วนะครับ คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งหมายความว่าเรายังสร้างไม่เสร็จนั้นได้ใช้ประโยชน์ถ้าเราพูดถึงอานิสงส์ดอกบุญของท่านทั้งหลายที่บริจาคในการสร้างศาลาสัมมาวิหารท่านได้ดอกผลในการเป็นบุญเป็นอานิสงส์ตั้งแต่เริ่มต้นมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วแล้วถ้าแล้วเสร็จก็จะมีการฉลองตอนนี้กำลังมุงหลังคาก็สามารถที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนผู้สนใจในการ ศึกษาธรรมะมาเรียนรู้กันได้ที่แห่งนี้นะครับเราจะมีคอร์สปฏิบัติธรรมทุกๆอาทิตย์สิ้นเดือนนะครับอาทิตย์สิ้นเดือนสองคืนสามวันก็กลายเป็นสามคืนสี่วันแล้วในคอร์สมัธยมตอนนี้ก็เป็นสี่คืนห้าวันแล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็หมายความว่า พุทธศาสนิกชนที่สนใจสามารถที่จะมาสร้างบารมี สร้างบุญต่างๆได้โดยครบรูปแบบในการปฏิบัติธรรมคือการให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาผมชอบพูดเสมอนะครับว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองเป็นตลาดนัดครูบาอาจารย์มาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะมาแสดงธรรมะโปรดเราท่านทั้งหลายผู้มีบุญวาสนาที่จะได้มาพบเจอกันในแต่ละคอร์สในแต่ละครั้งก็ขอเรียนเชิญท่านผู้สนใจนะครับติดตามใน เฟซบุ๊ก ของศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนะครับหรือว่า ญาติธรรมที่รู้จักก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทุกๆสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับมาพบกันที่นี่จุดนี้ก็เป็นจุดที่พักของอุบาสิกา นะครับบางทีก็มีศรัทธาบางทีก็มีความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแต่ ความพร้อมของเรื่องของที่พักอาศัยก็มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบาสิกานะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองพระอาจารย์อัมพรอาภัสโรท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะครับก็เลยได้สร้างกุฏิสำหรับอุบาสิกาเรียกว่ากุฏิอริยมรรคมีองค์แปดนะครับก็มีแปดหลังสามารถพักได้มีห้องน้ำในตัวสะดวกสบายพอสมควรนะครับแล้วลานตะเคียนตรงที่ผมยืนตรงนี้นะครับถ้าเรามีญาติธรรมเยอะๆก็จะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนเพื่อให้กางเต็นท์ปักกลดได้ตามอัธยาศัยสำหรับอุบาสกนะครับก็จะมีเรือนว่างหรือว่าลานกางเต็นท์ฝั่งที่กุฏิพระภิกษุทางด้านโน้นนะครับคำว่าเรือนว่างก็คือ ศาลายกพื้นนะครับแล้วก็มีหลังคาแต่ไม่ได้กั้นสองด้านลมนิดหน่อยแล้วก็เปิดโล่งนะครับ พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญนะครับสำหรับผู้ ที่สนใจในธรรมในเรื่องของการอยู่เรือนว่างหรืออยู่ตามโคนต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมในเรื่องของศาสนสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองสำหรับญาติธรรมผู้ สนใจในการที่จะแสวงบุญก็มีความพร้อมอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับแล้วก็มีคอร์สรองรับท่านอยู่ทุกเดือนนะครับ
ในช่วงของการแสวงธรรมนะครับวันนี้ทางรายการจะได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์อัมพรอาภัสโรนะครับประธานที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองว่าท่านจะมีหลักคิดหลักพุทธธรรมนะครับที่เหมาะแก่สาธุชนทั่วไปจะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เห็นผลเป็นทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ได้นะครับขอเชิญ รับชมได้เลยครับ
เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์นะก็ ขออนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาที่ นะโยมที่ได้มาทำนะทำสื่อ เผยแผ่ธรรมในสวนป่าตะเคียนทอง ในวันนี้นะ โยมอยากได้ข้อคิดคติธรรม นะประจำสวนป่า ว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร พระอาจารย์มาอยู่ที่นี่สิบเจ็ดปีนะในการในการก่อสร้างขึ้นมา ตั้งแต่เป็นป่านะ ก็ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะอยู่แค่เพียงแค่บำเพ็ญแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าพออยู่แล้วนะศรัทธาญาติโยมก็ได้มามีโอกาสได้มาฟังธรรม ก็ได้เห็นแนวทางนะจากสิบเจ็ดปีจากป่ารกร้าง กลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ถึงทุกวันนี้ โยมส่วนใหญ่ที่มาที่นี่พระอาจารย์ตามสังเกตเขามาต้องการมาฟังธรรม นะฟังธรรมที่พระอาจารย์แสดงทุกวันพระนะ ฉะนั้นคติธรรมที่จะให้เป็นข้อคิดกับญาติโยม ที่กำลังนะติดตามสื่อตรงนี้อยู่นะ ว่าการใช้ชีวิตของเรา ทุกวันนี้นี่ภาวะโลกร้อนจริงๆมันก็ร้อนนะร้อนทั้งภายนอกและร้อนทั้งภายใน พระพุทธเจ้าจริงๆท่านก็พยากรณ์ไว้อยู่ว่าในยุคยุคหนึ่งมันจะเกิดความ เขาเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นภาวะของความ นะร้อนนะโลกร้อน นะมีครูบาอาจารย์ท่านจึงบัญญัติภาษาขึ้นมาว่า เรานะสมณสักยบุตรมาเร่งรุดเผยแผ่ธรรมอันผ่องใส มาเปิดของปิดไงของความเปิดโคมไฟ นะบอกทางไป ทาง สว่างอันร่มเย็นมาเถิดพี่น้องพ้องชาวพุทธมาศึกษาธรรมเอกอันเอกอุดดับทุกเข็นมาทำจิตใจของเราให้มันเย็น มาร่วมเป็นชาวพุทธใหม่ใจเบิกบาน หากพี่น้องไม่ช่วยกันจรรโลงไว้ลูกหลานไทยต่อไปคงร้าวฉาน น้ำใจคนทั้งชาติจะขาดกันเพราะว่ามารศาสนาเข้ามาครอง มาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเถิดช่วยชูเชิดศาสนาอย่าให้หมอง สามัคคีมีธรรมค้ำประคองเราทั้งพ้องจะอยู่ได้ไม่นานกัน เราเข้าใจตรงกันว่าโลกทุกวันนี้นะ มันภาวะโลกร้อนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อารมณ์ของคนก็ร้อนขึ้นนะ ร้อนขึ้นด้วยสิ่งแวดล้อม หลายๆอย่าง ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของคนมันเย็นภาวะโลกเย็นคือคือเมตตาธรรมค้ำจุนโลก การที่เราจะมีเมตตาต่อกันนี่เราต้องใช้นะสัจจะหรือขันติความอดทน การที่เราจะใช้ขันติหรือสัจจะความอดทนเราก็ต้อง นะต้องมาฝึกใจให้มันตั้งมั่นหรือมั่นคงก่อน ฉะนั้นพระอาจารย์จึงมีโครงการปฏิบัติธรรมประจำทุกเดือน วันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมนะในสถานที่ตรงนี้จัดมา ผ่านมาแล้วยี่สิบเจ็ดคอร์สแล้วนะก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากญาติโยมพอสมควรแสดงว่าผล ในการอบรมนะพระอาจารย์ก็เชื่อว่า นะมันก่อเกิดขึ้นมาจะที่ว่าประเมินผลได้โดยที่ว่ายี่สิบเจ็ดคอร์สที่ผ่านมา ฉะนั้นนะญาติโยมที่ฟังตรงนี้ถ้า ญาติโยมนะมีปัญหาหรือว่ามีความทุกข์มีความเดือดร้อน นะพระอาจารย์ว่าธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยนะเป็นที่พักใจได้ที่พึ่งของใจที่อาศัยของจิตจุดพักผ่อนของชีวิตและที่สิ้นสุดของจิตวิญญาณ เราต้องอาศัยธรรมะเป็นที่พึ่ง นะโลกขาดธรรมก็เหมือนนะจิตใจขาดธรรมก็เหมือนโลกขาดน้ำนะโยมนะ โลก ขนาดฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลยังร้อนระอุถึงป่านนี้ ถ้าจิตใจของเราในขาดธรรมเนี่ยก็จะร้อนระอุนะ เหมือนกับโลกในขาดน้ำนะ ฉะนั้น วันนี้พระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุ นะการสร้างคุณงามความดีบางครั้งมันก็มีอุปสรรคอยู่บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนโยมทำงาน นะโยมทำงานก็ย่อมมีปัญหา การสร้างบารมีต้องผ่านมารกว่าจะถึงนิพพานต้องผ่านทุกข์ จะสร้างประโยชน์สุขเพื่อมหาชนต้องผ่านอุปสรรค จะเดินตามอริยมรรคต้องผ่านกรรมปฏิบัติธรรมต้องผ่านความหลง ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกุศลเจตนาที่โยมได้มาทำ หน้าที่ของโยมด้วยการทำสื่อนะเผยแผ่ธรรมด้วยกันโยมมีหน้าที่ในการนำสื่อไปนำเสนอในสังคมที่นะกว้างขวางออกไปก็เป็นบุญของโยมนะฉะนั้นเมื่อโยมได้ได้ยินได้ฟังนะตรงนี้ นะขออนุโมทนาร่วมกันบุญนั้นก็จะสำเร็จประโยชน์กับทุกคนที่ได้ได้ยินได้ฟังและอนุโมทนาร่วมกัน ก็ขอให้บุญรักษาสติปัญญาคุ้มครองขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม นำตนให้พ้นทุกประสบความผาสุกทุกประการโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ
ครับท่านผู้ชมก็ได้รับชมนะครับหลักคิดทางพุทธศาสนาหลักพุทธธรรมนะครับที่สามารถจะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้แล้วนะครับวันนี้ท่านใดที่มาที่อำเภอเขาคิชกูฏแล้วนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาที่พักสงฆ์นะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีมาร่วมมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมทำให้จิตใจของเรามีสันติภาพภายในมีความสงบสุขนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรได้แสวงบุญและก็แสวงธรรมครบถ้วนสมบูรณ์แล้วส่วนครั้งหน้าทางรายการของเราจะไปธรรมสัญจรยังวัดใดท่านผู้ชมโปรดติดตามพวกเราอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ